สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา ดูการพิสูจน์เส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีนะครับ สำหรับทฤษฎีบทตัวนี้นะครับเขาได้กล่าวไว้ว่า ส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนี่ยที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกของวงกลมนะครับ มาสัมผัสวงกลมวงเดียวกันเนี่ยจะยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ดูรูปนะครับจากรูปเนี่ยเขาได้ให้ P นะครับก็คือจุดนี้นะครับ เป็นจุดจุดหนึ่งซึ่งอยู่ภายนอกของวงกลม O วงกลม O คือวงกลมนี้นั่นเอง แล้ว M เนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางของวงเป็นจุดกึ่งกลางของ ส่วนของเส้นตรง OP นะครับก็คือเส้นนี้ ซึ่งวงกลม O ก็คือวงกลมนี้ ขออภัยครับวงกลมนี้นะครับ มีรัศมีก็คือ MO นั่นเอง แล้ววงกลม O และวงกลม M นะครับ ตัดกันที่จุด A และจุด B โดยเขาเนี่ยต้องการพิสูจน์ให้ PA นะครับยาวเท่ากับ PB โอเค เราจะมาเริ่มการพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ก็คือ เราก็จะเริ่มด้วย มุม ลองสังเกตมุม OAP นะครับ เราดูนะครับ เรา OAP ก็คือมุมนี้ และมุม OBP เดี๋ยวเรามาลากเส้นทึบแล้วกันให้มันเห็นชัดเจนนะครับ เส้นทึบเส้นนี้ โอเค OAP และ OBP เนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่ครับ มุม OAP เท่ากับมุม OBP นะครับ มีขนาด 90 องศานะครับ ก็คือเป็น เส้น สัมผัส จะ ตั้งฉากนะครับ กับ รัศมี ที่จุดสัมผัสนะครับ แล้วอะไรอีก OA ก็จะยาวเท่ากับ OB นะครับ เพราะว่า เป็น รัศมีของ วงกลม เดียวกันนะครับ แล้วอะไรอีก OP ยาวเท่ากับ OP นะครับ ก็คือส่วนของเส้นตรง OP เนี่ย เป็นด้านร่วมนั่นเอง เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้น สามเหลี่ยม OAP เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม OBP นะครับ โดยจะมีความสัมพันธ์ นะครับ แบบ ด้านด้าน ขออภัยครับ ฉากด้านด้านนั่นเอง เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ว่า PA เนี่ย ยาวเท่ากับ PB ด้วยนะครับ เพราะ เป็นด้าน ส่วน ที่ ขออภัยครับ ด้าน ที่สม ใน กันนะครับ ของรูป สามเหลี่ยม ที่ เท่ากัน ทุกประการ จะยาว เท่ากันนั่นเอง ก็เราจะได้สิ่งที่เราต้องการพิสูจน์แล้วนะครับ ก็คือ PA ยาวเท่ากับ PB นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพิสูจน์เส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ